เทศบาลตำบลหลุบมุ่งเน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องประชาชน โดยล่าสุด นายอนันต์ประเสริฐนู นายกเทศมนตรีตำบลหลุบ ได้มอบหมายให้นายพิเชษฐ์นาชัยฤทธิ์ผู้อำนวยการกองช่าง ลงพื้นที่ติดตามและตรวจสอบการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด
ผมนายพิเชษฐ์นาเชลิตนะครับตำแหน่งผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลตำบลหลุบ โครงการก่อสร้างของเรานะช่วงนี้ท่านนายกได้ดำเนินการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับผิวจราจรกว้าง สี่ เมตร พร้อมวางท่อบ่อพักระบายน้ำนะครับเพื่อลงสู่ถนนทางหลวง สองหนึ่งสี่ นะครับเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมบริเวณตลาดแต่ก็ภายในชุมชน
ในโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก พร้อมการติดตั้งท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก มอกชั้น สาม และบ่อพักมาตรฐาน บริเวณทางหลวงท้องถิ่น รหัสสายทาง กสท หกหนึ่ง ขีดศูนย์ศูนย์ห้า สายหลังตลาดสดเทศบาลตำบลหลุบ บ้านดอนเจ้าปู่ หมู่ที่ สิบสาม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการคมนาคม และป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่
ครับก็จะเห็นว่าบริเวณนี้ถนนก็จะมีความกว้างขึ้นนะครับตรงไหลทางทางด้านขวามือนี้ก็มีการปรับเทเป็นคอนกรีตเพื่อให้สามารถนำมอเตอร์ไซค์นะครับนำรถเข้าจอดได้ครับก็ที่เป็นปัญหาในส่วนนี้นะครับที่มีผู้สอบถามเข้ามาเยอะก็คือเทศบาลตำบลหลุบจะดำเนินการก่อสร้างช่วงนี้ไปอีกนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการหาผู้รับจ้างอยู่ก็จะมีช่วงรอยต่อที่เป็น ลูกรังนะครับเมื่อเทศบาลตำบลหลุบได้ตัวผู้รับจ้างแล้วก็จะดำเนินการก่อสร้างถนนคอนกรีตพร้อมวางท่อพร้อมบ่อพักเหมือนกับช่วงแรกที่ผ่านมานะครับยาวไปนะครับไปให้ถึงสามแยกเข้าบ้านหลุบนะครับ
ในระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง เทศบาลตำบลหลุบต้องขออภัยในความไม่สะดวกต่อการสัญจรของพี่น้องประชาชน โดยทางเทศบาลจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จตามกำหนดการ เพื่อเปิดใช้งานเส้นทางให้ประชาชนได้ใช้สัญจรอย่างสะดวกและปลอดภัยโดยเร็วที่สุด